ออกรถง่ายๆ ดาวน์9,000ผ่อนยาวๆ ดอกเบี้ยแค่2กว่าๆครับ
สวัสดีครับ พบกับเหลียงโตโยต้าพาทัวร์นะครับ วันนี้ผมเอา Z Edition ตัวใหม่ล่าสุดมาให้ดูนะครับคำว่า Z Edition ตัวใหม่นะครับ ให้สังเกตที่ไฟหน้าและไฟท้ายเป็น LED Light Guiding ใหม่ๆ แบบนี้แล้วนะครับ นี่คือ Z Edition รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผม จริงๆตัว Z Edition รุ่นใหม่เนี่ย ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากมายนะครับ รายการอื่นๆเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ก็คือกระจังหน้าก็เป็นโครเมียมอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะครับล้อแม็กขอบ 16 มีอยู่แล้วตั้งแต่ตัวที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวใหม่คือมีแค่ไฟเลย ไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ให้สังเกตตัวนี้ และจะมีเฉพาะเกรดมิดขึ้นไปด้วยนะครับ อย่างคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ก็เริ่มต้นที่ 600,000 กว่าบาทนะครับ ได้เป็น Z Edition ตัวใหม่ล่าสุดแล้ว 600,000 กว่าบาทนะครับ สังเกตด้านหน้ารถนะครับผม ปกติรุ่น Z Edition นะครับ จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ แต่คันนี้ลูกค้าสั่งตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ปกติรถยนต์รีโวนะครับ รุ่นปัจจุบันรุ่นใหม่ล่าสุดตอนนี้นะครับ จะรับประกัน 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนะครับ แต่คำว่ารับประกัน 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรเนี่ย จะไม่ได้รับประกัน 5 ปีหรือ 150,000 ทุกชิ้นส่วนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตัวเบาะนั่งนะครับ จะรับประกันแค่ 3 ปีเป็นต้นนะครับแบตเตอรี่รับประกัน 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเป็นต้นนะครับ อายุการใช้งานของแบตเตอรี่ชื้น ตัวนี้จะอยู่ประมาณ 2 ปีกว่าๆไม่เกิน 3 ปีนะครับ ตัวยางรับประกัน 2 ปีหรือ 50,000 กิโลเป็นต้นนะครับ สารเหลวหลอดไฟ พวกนี้ไม่อยู่ในการรับประกันนะครับ ไม่มีการรับประกันเป็นต้นนะครับ อย่างเครื่องยนต์เครื่องยนต์หรือระบบเกียร์ระบบส่งกำลังตัวนี้รับประกัน 5 ปีเต็มนะครับ หรือ 150,000 กิโลเมตร ลูกค้าลองศึกษาคู่มือการรับประกันดูนะครับ ทีนี้ถ้าลูกค้าต้องการการรับประกัน เหมือนเดิมปกตินะครับ ก็คือ 5 ปีหรือ 150,000นะครับ ลูกค้าต้องนำรถเข้าเช็คระยะที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศไทย ครบตามระยะนะครับ ปกติรถรีโวแต่ต้องเข้าศูนย์ทุกๆ 6 เดือนนะครับ หรือทุก 10,000 กิโลนะครับ ถ้าเราเข้าครบตามระยะเนี่ย ก็จะได้รับการรับประกัน เหมือนเดิมปกตินะครับ ถ้าเราไม่ได้เอารถเข้าเช็คระยะเลยนะฮะหรือเข้าไม่ครบเนี่ย ทางศูนย์บริการมีสิทธิ์ปฏิเสธการรับประกันได้ด้วยนะ อันนี้ต้องระวังนะครับ เอารถเข้าเช็คระยะให้ครบนะฮะ ทีนี้เวลาลูกค้านำรถเข้าเช็คระยะตามระยะ 6 เดือนหรือทุก 10,000 กิโลเนี่ย พนักงานจะคอยแจ้งเตือนครับว่าอะไรควรเปลี่ยนถ่ายบ้าง ผมยกตัวอย่างนะครับ อาทิเช่น ตัวน้ำหม้อน้ำสารหล่อเย็นตัวนี้นะครับ 160,000 กิโลเมตรเปลี่ยนครั้งแรกนะครับ หลังจากครั้งแรกเปลี่ยนแล้วเนี่ยก็คือทุกๆ 80,000 กิโลเปลี่ยนทีหนึ่งนะครับ เวลาดับเครื่องแล้วนะครับสารหล่อเย็นจะไม่ต่ำกว่าขีด L ก็คือขีดล่างนะครับเป็นปกตินะครับคอยสังเกตดูตอนดับเครื่องนะครับว่าระดับสารหล่อเย็นผิดปกติไหมนะครับปกติมันจะไม่พร่องไม่หายไปไหนนะตั้งแต่ขายมาไม่เคยเจอเลยปัญหาไม่เคยเจอเลยนะครับ น้ำมันเบรก 40,000 น้ำมัน power 40,000 เป็นต้นนะครับน้ำมันเครื่อง 10,000 กิโลหรือทุก6 เดือนเป็นต้นนะครับ ที่เราดูแลเองได้นะก็จะมีปัดน้ำฝนใช้น้ำเปล่าก็พอนะครับแบตเตอรี่ปีแรกใช้ไปเลยนะครับไม่ต้องตรวจเช็คพอเข้าปีที่2มันเปิดเช็คด้วยเหรียญบาทนะครับเปิดเช็คด้วยเหรียญบาทพยายามดูว่าน้ำกลั่นพร่องไหมนะครับประมาณนี้ แล้วก็ที่ดูแลเองได้ก็จะมี ตัวนี้ก็หม้อน้ำเมื่อกี้ว่าไปแล้วคอยดูระดับน้ำก็พอนะครับประมาณนี้นี่คือห้องเครื่องประมาณนี้นะครับ โอเคมีโป่งใหญ่แบบนี้นะครับ ล้อแม็กขอบ16นะครับแบบนี้คือรุ่นล่าสุดนะครับ ถ้าเกรด Mid ขึ้นไปเนี่ยจะได้กระจกมองข้าง พร้อมไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็เป็นโครเมียมแบบนี้เลยเกรด Mid ขึ้นไปนะ ยังมีตัวนี้เพิ่มด้วยคลิปจับประตู นะครับเป็นโครเมียมอันนี้คือเกรด Mid ขึ้นไปถ้าเป็นเกรด Entry เนี่ยมือจับกับกระจกมองข้างตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับแต่ไฟเลี้ยวเนี่ยมีมาทุกรุ่นใน Z Edition เลยนะครับ ด้านหลังครับเชิญด้านหลังครับมาตรงนี้ เดี๋ยวผมเปิดไฟท้ายให้ดูนะครับไฟท้าย นี่คือไฟท้ายใหม่ของ Z Edition นะครับซึ่งเริ่มในเกรด Mid ขึ้นไปนะครับผมตัวเตี้ยเกรด Mid ขึ้นไปจะได้ไฟท้าย LED แบบนี้แล้วนะครับสวยๆเลย แต่เกรด Mid เนี่ยยังไม่มีกล้องมองหลังนะครับลูกค้าสามารถสั่งติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ น่าจะ 5,000 กว่าบาทนะครับเกรด Mid ขึ้นไปมือจับเป็นโครเมียมเหมือนเดิมครับแต่ถ้าเกิดเป็น Entry จะเป็นสีดำนะครับขอแนะนำเรื่องการใช้กุญแจหน่อยนะครับกุญแจจะมีทั้งหมด 3 ดอกแบบนี้เห็นไหม รีโมท2ตัวนะครับกุญแจบิด1ดอกนะครับ เวลาลูกค้ารับกุญแจไปต้องตรวจเช็คด้วยนะว่าได้ครบหรือเปล่านะครับกุญแจจะมีถ้าเป็นรีโมท jackknife key แบบนี้นะแบบมีดพับนะครับแบบพับได้เนี่ยจะมี jackknife key 2ชุดนะครับกุญแจบิด1ตัวและแผ่นโลหะ1แผ่นเห็นไหมครับ แผ่นโลหะ1แผ่นตัวนี้มีรหัสกุญแจด้วยนะครับอย่าหายนะแผ่นโลหะตัวนี้ถ้าลูกค้ากลัวหายถ่ายรูปเก็บไว้ในมือถือเลยนะครับ กรณีกุญแจ jackknife key หาย1ตัวนะครับ ทำใหม่ 2,000 กว่าบาทครับนะครับเป็นกุญแจระบบ immobilizer ด้วยนะฝังชิปกันการโจรกรรมนะครับตอนนี้ Revo เป็น immobilizer ฝังชิปทุกรุ่นแล้วนะครับการโจรกรรมนะครับดอกเดียวหายเนี่ยแค่ 2,000 กว่าบาท แต่ถ้าหายหมดนี่เลยนะครับทั้งพวงเลยนะทั้งกำนี่เลยนะ หลักหมื่นนะครับ <laughs> หลายหมื่นนะเพราะว่าต้องรื้อระบบใหม่นะครับอันนี้ต้องระวังด้วยนะครับเก็บกุญแจให้ดีนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าครับไปด้านในเลยครับ สำหรับตัว Z Edition นะครับ โดยส่วนตัวผมชอบมากนะครับ ตัว Z Edition เนี่ย คือ ผมเป็นคนขับรถเร็วนะครับ เคยขับตัวยกสูงมาแล้วนะฮะ ปกติรถกระบะนะครับ ทุกยี่ห้อนะ ตัวยกสูงเนี่ยเขาไม่ได้ทำมาเพื่อให้ เราขับเร็วนะ ตัวยกสูงเนี่ยทำมาเพื่อให้ข้ามอุปสรรค ได้ง่ายขึ้นนะฮะอาทิเช่น น้ำท่วมนะครับ หรือว่าต้องปีนป่ายฟุตบาทขึ้นเนินนะครับ พวกนี้คือจุดประสงค์หลักของการทำรถยกสูงออกมาขายนะครับ แต่ถ้าเกิดเราขับรถเร็วนะครับ จริงๆรถที่สามารถเข้าโค้งเร็วๆได้นะครับ ขับสลาลอมซิกแซกได้โดยมั่นใจอ่ะก็คือรถตัวเตี้ยนะ สังเกตดูว่าเวลา ลูกค้าออกรถเก๋งหรือรถกระบะไปอ่ะแล้ว เอาไปซิ่งอ่ะเอาไปแต่งซิ่งขับเร็วๆเอาไปแข่งเนี่ยเขาต้องโหลดเตี้ยลงมานะครับโหลดเตี้ยลงมา หรือเปลี่ยนโช้คเป็นปกตินะฮะเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้า เป็นคนขับรถเร็วหรือต้องการรถที่แบบ ขับขี่เข้าโค้งเกาะถนนอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าต้องซื้อตัวเตี้ยนะครับ ซึ่งผมเป็นคนขับรถเร็วไงผมก็เลยชอบ Z Edition มากกว่าตัว Prerunner ยกสูงนั่นเองนะครับ ผมก็เลยจะบอกว่าถ้าเกิด จะเลือกซื้อรถนะครับ ต้องเลือกซื้อให้เหมาะกับตัวเองด้วยนะครับ มันมีข้อแตกต่างกันอย่างชัดเจนครับ ก็คือถ้าเป็นตัวเตี้ยเนี่ย ผมว่ามันเข้าโค้งหรือว่า ความเกาะถนนเนี่ยมีมากกว่าตัวสูงแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าต้องการความนุ่มนวลแล้วกันนะต้องการความนุ่มนวลที่มากกว่านะครับ ก็ต้องซื้อตัวสูงนะครับ ยกสูง Prerunner ขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวยกสูงเนี่ยมันจะได้เรื่องของความสามารถในการข้ามอุปสรรคต่างๆ ได้ง่ายกว่า อย่างเช่นการลุยน้ำท่วมเป็นต้นนะครับ โอเค ทีนี้ตัวเตี้ยทุกตัวนะครับ สังเกตดูนะ จะได้เครื่องเสียงตัวนี้ Z Edition ตัวเตี้ยทุกตัวได้เครื่องเสียงตัวนี้นะครับ เครื่องเสียงตัวนี้ ผมต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ยังมีลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่ไม่ทราบว่ามันแตกต่างจากเครื่องเสียงของ รถ Revo ยกสูงเกรด Mid ขึ้นไปยังไงนะครับ เครื่องเสียงตัวนี้นะครับ จะอยู่ใน Revo ยกสูงเกรด Entry ลงมานะ จนถึง Z Edition ทุกตัวจะได้เครื่องเสียงตัวนี้นะครับ ถ้าหน้าตาแบบนี้นะครับ จะสามารถ เสียบสายกับโทรศัพท์มือถือ ผมสาธิตให้ดูเลย ไม่ได้สาธิตมานานแล้วนะครับ ผมสาธิตให้ดูเลย เครื่องเสียงตัวนี้ จุดเด่นของเขาเลยก็คือสามารถ เสียบสายนะครับ USB เนี่ย เข้ากับโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วใช้เป็น Navigator ได้นะครับ แต่จุดสำคัญก็คือสายเส้นนี้ต้องเป็นสายแท้ที่มากับโทรศัพท์มือถือนะครับหรือเป็นสาย Data เท่านั้นนะครับถึงสามารถใช้งานได้นะครับ ผมลองเสียบให้ดูนะ เดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมาเลยครับถ้าเป็น Type C แบบนี้นะนี่เป็นรูปวงรี Type C แบบนี้ก็คือหัวใหม่นะครับ เนี่ยตูดอย่างนี้ ถ้าตูดเป็น Type C นะครับแบบนี้คือหัวใหม่ สามารถเสียบ ใช้งาน Android Auto ได้เลย มันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วกดเปิดใช้งานนะครับ มาแล้ว ถัดไป ตกลง มาแล้วครับ เป็น Navigator ครับแค่เสียบเข้ากับโทรศัพท์แล้วเราก็วางโทรศัพท์ไว้ได้เลยไม่ต้องใช้อะไรโทรศัพท์แนะนำว่าโทรศัพท์ต้องเปิดเน็ตแล้วก็ GPS ด้วยนะครับเพราะว่าเราอาศัยระบบจากโทรศัพท์มือถือนะครับแต่ข้อดีคือเวลาเราเสียบสายแล้วเนี่ยการใช้แผนที่นำทางหรือ Navigator เนี่ยเราไม่ต้องแตะต้องโทรศัพท์มือถือเลยเราใช้สัมผัสบนหน้าจอได้เลยนะครับ รถต้องจอดอยู่นะครับจะดับเครื่องหรือสตาร์ทเครื่องก็ได้นะครับแต่ว่าต้องดึงเบรกมือนะแล้วก็เข้าเกียร์ว่างนะครับแล้วเชื่อมต่อให้เสร็จก่อนจะออกตัวนะครับ หลังจากรถออกตัวไปแล้วนะครับจอมันจะไม่ดับนะใช้งานได้ปกติเลยจอจะไม่ดับนะครับ แต่ถ้ารถวิ่งอยู่เบรกมือก็ไม่ได้ดึงจะไปเสียบระหว่างทางเนี่ยมันจะเชื่อมต่อไม่ติดอันนี้เป็นข้อจำกัดนะครับ แต่ข้อดีคือถ้าเกิดเราเชื่อมต่อก่อนออกตัวนะครับถึงรถวิ่งอยู่จอก็จะไม่ดับนะครับเราสามารถใช้งานแผนที่นำทาง Navigator ได้เลยนะครับวิธีการใช้งานง่ายมากนะครับเราไม่ต้องพิมพ์นะเราไม่ต้องพิมพ์สมมติเราขับรถอยู่วิ่งวิ่งอยู่อยากไปเซ็นทรัลพระราม2กดตรงสัญลักษณ์ไมโครโฟนตัวนี้ครับ หนึ่งทีเห็นไหมเห็นไมโครโฟนไหม นี่คือไมโครโฟนนะครับ เรากดตรงนี้หนึ่งที ขอเส้นทางไปเซ็นทรัลพระราม2ครับ
จากตำแหน่งที่คุณอยู่ไปถึงเซ็นทรัลพระรามที่สองใช้เวลาเดินทางด้วยรถยนต์ 17 นาทีเมื่อการจราจรเบาบาง
โอเคแล้วก็ไปเลย นี่ครับ นี่คือการใช้งานแผนที่นำทาง Navigator ของเครื่องเสียง Z Edition นะครับใน Android Auto นั่นเอง ของระบบ Android Auto นั่นเองนะครับประมาณนี้ นอกจาก แผนที่นำทางนะครับที่เชื่อมต่อด้วย Android Auto แล้วนะครับยังมีฟังก์ชันอื่นๆนะครับ อยู่ใน Android Auto อีกนะครับอาทิเช่นนี่การตั้งค่าการใช้งานโทรศัพท์นะครับสารพัดลองเล่นดูนะครับ ประมาณนี้นะครับผมขออนุญาตดึงสายออกก่อนนะ อันนี้คร่าวๆก่อนนะครับ สำหรับตัวเครื่องเสียงตัวนี้นะครับ มันยังมีฟังก์ชันอื่นๆนะครับ อุ้ย <laughs> ฮัลโหลครับต้า
ฮัลโหลพี่เลี้ยงมีถ่ายรูปรถ GR บนโชว์รูมไหมป่ะ
มีครับ
ถ่ายผ่านผมก็เลย
ได้ครับโอเค
ได้ครับพี่ ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นการสาธิตนะครับเชื่อมต่อบลูทูธนะครับคือถ้าเกิดเราเชื่อมต่อบลูทูธ กับรถยนต์ไว้เนี่ยเวลามีสายเข้ามาเราก็สามารถรับวางสายได้จากหน้าจอเครื่องเสียงได้เลยนะครับหรือจะรับวางสายจากพวงมาลัยก็ได้นะครับการโทรศัพท์คุยผ่านรถยนต์เนี่ยมันมีวิธีเชื่อมต่อได้2ทางก็คือ1บลูทูธไร้สาย หรือจะเสียบสายก็ได้อันนี้เป็นวิธีที่2เสียบสายก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิด เราไม่ได้ใช้ Navigator เราใช้บลูทูธง่ายกว่าเพราะมันไร้สาย นะฮะการเสียบสายเนี่ยเราใช้กับการใช้ Navigator นำทางอย่างเดียวก็พอนะครับ ทีนี้ การเชื่อมต่อบลูทูธนะครับทุกครั้งนะครับอย่าลืมว่า เราต้องเพิ่มเครื่องเสียงด้วยนะวิธีการก็คือนี่เข้าไปตรงนี้ ข้างบนตัวนี้จะเป็นฟังก์ชัน เห็นไหมข้างบนนี้จะมีฟังก์ชันอยู่ซ่อนอยู่นิดนึงเล็กๆแหลมๆเนี่ยเราทิ่มไปปุ๊บ มันจะมีฟังก์ชันโผล่ขึ้นมา5ฟังก์ชันนะครับตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิด นะครับอันนี้เปิดปิด อันนี้ปิดจอแสดงผลให้มืดดำแบบนี้ได้เลยนะครับ เอาใหม่ ตัวนี้บลูทูธ เป็นปุ่มเปิดปิดบลูทูธนะครับ อันนี้ทีมคือเปลี่ยนสี ได้เห็นไหมครับ สีน้ำเงินสวยสุดตั้งค่า ก็ ตั้งค่าระบบเครื่องเสียงตั้งค่าเสียง audio สูงต่ำ balance ซ้ายขวา ตั้งค่าจอแสดงผลตั้งค่าเกี่ยวกับบลูทูธเราต้องกดเพิ่มอุปกรณ์ก่อนนะมือถือเนี่ยเปิดบลูทูธรอเลยนะครับเราก็กดค้นหานะครับมันจะค้นหาของมันเองตัวนี้อย่าลืมกดเพิ่มอุปกรณ์ ค้นหาอุปกรณ์ เจอแล้ว Galaxy S10 นะครับก็กดเลือกเข้าไปนะครับจับคู่กับโทรศัพท์มือถือมาแล้วเห็นไหมฮะ เราก็กดจับคู่นะครับ เราจะเหนื่อยหน่อยก็แค่ตอน จับคู่เพิ่มอุปกรณ์ครั้งแรกแค่นั้นนะครับหลังจากจับคู่แล้วเนี่ยครั้งต่อไปมันก็เชื่อมต่อง่ายแค่เปิดบลูทูธก็พอนะครับเครื่องเสียงก็จะประมาณนี้นะครับมันจะมีเครื่องเสียงอีกตัวหนึ่งอยู่ใน Revo ยกสูงเกรด mid ขึ้นไปนะครับเครื่องเสียงจะเป็นหน้าตา built-in อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมขึ้นภาพไว้ให้ดูนะครับประมาณนี้นะฮะถ้าเห็นเครื่องเสียงหน้าตาแบบนี้เมื่อไหร่หมายความว่า มันจะมีฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งเพิ่มมานะครับ ก็คือฟังก์ชันเชื่อมต่อไร้สาย สามารถดูภาพจาก YouTube ได้ขณะรถจอดนะครับ ย้ำว่าขณะรถจอด ถ้าลูกค้าต้องการดูภาพจาก YouTube ขณะรถวิ่ง ต้องไปปลดล็อกอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ว่าการปลดล็อกตรงนั้น มันจะเสียการรับประกันนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้ครับ เครื่องเสียงประมาณนี้ ภายในก็เหมือนกับ Z Edition ที่เคยรีวิวมานะครับ ก็คือมี แอร์เป็นลูกบิด แล้วก็มีไล่ฝ้าหน้าตรงนี้นะครับ ไล่ฝ้าหน้า เพราะ Revo เรามีไล่ฝ้าหน้าทุกรุ่นแล้วนะครับ ไล่ฝ้าหน้าตัวนี้ นะย้ำนะมีทุกรุ่นนะครับใน Revo นะครับไล่ฝ้าหน้านะครับ เกียร์ธรรมดา ตอนนี้ของ Revo จะเป็น เรียกว่ากี่ speed ดีอะ6 speed แล้วกันเกียร์เดินหน้า 6 เกียร์ถอยหลังอีกเกียร์อีก1เกียร์นะครับเกียร์ถอยหลังอีก1เกียร์นี่จะอยู่ข้างๆเกียร์1นะครับ แล้วก็จะมี พวงมาลัยแบบนี้อ่ะนี่เห็นพวงมาลัยอย่างนี้ไหม ถ้าเห็นพวงมาลัยแบบนี้นะครับหุ้มหนังมีปุ่มกดที่พวงมาลัยนะครับ ถ้าเป็น Z Edition นะก็คือเกรด Mid ขึ้นไปนั่นเองหน้าตาพวงมาลัยแบบนี้ นะครับ โอเค มีอะไรอีกไหมเกรด Mid ขึ้นไปใน Z Edition จะมี cool box ให้ด้วยนะมี cool box ให้ด้วยฝั่งนี้นะครับ ก็สามารถเก็บความเย็นได้นานขึ้นแช่เบียร์ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลงไปคุยเรื่องโปรโมชั่นกันดีกว่าครับไป สำหรับ โทรศัพท์รุ่นเก่าๆนะครับ4-5 ปีขึ้นไปเนี่ย อาจจะมี ตัวเขาเรียกอะไร สายเชื่อมต่อเป็นพอร์ตเชื่อมต่อแบบเก่านะครับแบบเก่าเนี่ยเวลาเชื่อมต่อกับเครื่องเสียงรถยนต์เนี่ย ถ้าเสียบสายปุ๊บนะฮะมันจะขึ้นให้โหลดแอป Android Auto ก่อนนะครับถ้าเครื่องไหนสามารถเสียบแล้วโหลดได้โหลดเลยครับ แปลว่ามันใช้งานกับเครื่องเสียงรถยนต์ตัวนี้ได้นะครับแต่ถ้ามือถือของท่านไหนเสียบแล้วโหลดแล้ว ก็ใช้งานไม่ได้ต้องแนะนำว่าให้เปลี่ยนโทรศัพท์มือถือก่อนนะครับให้เป็นรุ่นที่ ใกล้เคียงปัจจุบันหน่อยสำหรับโปรโมชั่นนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับ ออกรถโดยใช้เงินดาวน์แค่ 9,000 บาทเท่านั้นนะครับ คนค้ำไม่ต้องใช้นะครับ ดาว 9,000 คนค้ำไม่ต้องใช้ผ่อนยาวๆเลย84 งวดนะครับดอกเบี้ย2 กว่าๆเท่านั้นเองนะฮะถามว่าทำยังไงนะครับง่ายๆครับลูกค้ามี รถคันเก่าอยู่ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับผ่อนมาแล้ว2 ปีขึ้นไปเอามาให้ผมถ่ายรูปแค่นั้นรถคันเก่าไม่ต้องขายไม่ต้องเทิร์นผมนะครับแค่ให้ผมถ่ายรูปตัวสำเนาเรื่องทะเบียนนะครับก็สามารถแนบเรื่องทำโปรโมชั่นได้เลยนะครับหรือลูกค้าเป็นพนักงานบริษัทนะครับรับเงินเดือนผ่านบัญชีมีสลิปคาร์บอนอายุงาน2 ปีขึ้นไปนะครับก็ได้สิทธิ์เช่นกันนะครับ เกณฑ์ไฟแนนซ์ง่ายมากนะครับ มีการ มีการเดินบัญชีให้สอดคล้องตามรายได้นะครับ ก็คือยอดฝากเข้าบัญชีต่อเดือนเนี่ยให้ตรงตามรายได้ก็พอนะครับ แล้วก็มีรายได้เป็น 2 เท่าของค่างวดรถนะครับ เป็นรายได้ที่หักภาระแล้วนะครับ หักภาระแล้ว ภาระที่ว่านี้อาทิเช่น ภาระผ่อนรถอยู่ภาระผ่อนบัตรเครดิตอยู่ต่อเดือนนะครับ เท่าไหร่ก็หักไป เหลือแค่เท่าไหร่เนี่ยดูซิว่ารายได้เราเหลือเป็น 2 เท่าของค่างวดไหมนะครับ ถ้าเหลือเป็น 2 เท่าของค่างวดซื้อได้ครับ หรือถ้าไม่ถึง 2 เท่าของค่างวด โทรปรึกษาก่อนนะครับไลน์มาปรึกษาก่อนนะฮะเพราะว่าหลาย ๆ เคสที่ผมขายไปเนี่ยรายได้ไม่ถึง 2 เท่านะครับ ก็ออกรถได้นะครับ มีหลาย ๆ เคสเลยนะครับ เบอร์โทรเหลียงนะครับ 085 833 3541 นะครับ แล้วก็ลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป ลิงก์ Facebook อยู่ใต้คลิปนะครับ ยังมีเงื่อนไขอีกนิดหน่อยนะครับ อาทิเช่น เรื่องของประวัติเช่าซื้อนะครับลูกค้าต้องไม่เคยมีประวัติล่าช้านะครับ หรือค้างชำระนะครับ หรือถ้าเกิดมีล่าช้าก็อย่าเกิน 2 เดือน ปัจจุบันเป็นปกติแล้ว อย่างเงี้ยซื้อได้นะครับ ลูกค้าไม่เคยจัดสัญญาไฟแนนซ์ที่ไหนมาก่อนนะครับ ไม่เคยเซ็นกับ ไฟแนนซ์มาก่อนนะครับ มาเซ็นที่ผมอ่ะอย่างเงี้ยได้นะครับ เพราะถ้าเกิดสมมติลูกค้าไปเซ็นที่อื่นมาก่อนแล้ว reject มาเนี่ย แล้วมาเซ็นกับผม ถ้าเป็นไฟแนนซ์เดียวกันเนี่ย ผมต้องยึดผลครั้งที่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งแรกสำคัญมากในการเซ็นไฟแนนซ์นะครับ มาเซ็นกับผมแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ เดี๋ยวผมดูแลให้ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ มีคำถามไหมครับ <laughs> เดี๋ยวคันนี้ผมจะเอารถไปส่งที่วังน้อยครับ แถวแถวไหนอะเขาเรียก ประตูน้ำพระอินทร์ป่ะแถวนั้นแหละ
บางบอนมาส่งรถที่วังน้อยนะครับ เราก็ใช้ถนนเส้นบางบัวทองลาดหลุมแก้วนะครับ เดินทางใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆครับ ก็มาถึงแล้ว แต่ว่าเส้นนี้กำลังทำถนนอยู่นะครับ ขากลับเราแวะทานอาหาร ร้านหนึ่งครับ น่าสนใจมากนะครับ เป็นร้านที่ตั้งอยู่ริมบึงน้ำนะครับ แล้วก็ริมถนนใหญ่เลยนะครับ ชื่อร้านอีแตงอีต้อยนะครับ ไม่รู้ผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับ มาถึงก็เห็นเขากำลังหว่านแห จับปลากันอยู่นะครับ เป็นภาพที่ไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับสำหรับคนกรุงเทพอย่างผมนะฮะ อาหารร้านนี้นะครับ มีเมนูเด่นๆนะครับ ก็จะเป็นเมนูปลาเผานะครับ ผมสั่งมา2เมนูเลย เป็นปลาช่อนเผานะครับ ทานกับน้ำจิ้ม3รสนะครับ อร่อยดีนะฮะ แล้วก็มีเมนูอื่นๆอีกหลายเมนูนะครับ อย่างเช่นห่อหมกนะครับ แล้วก็ เมนูแบบ บ้านๆนะครับ มีผักต้มเครื่องเคียงน่าสนใจเลย อาหารอร่อย ราคาไม่แพงเลยนะครับ ผมสั่งปลาเผาสั่งอาหารหลายรายการเนี่ย เช็คบิลออกมา 900 กว่าบาทนะครับ ราคานี่งงกันทั้งโต๊ะนั่งกินกัน3คนเนี่ย อิ่มแบบอิ่มมากๆนะครับ ขาเข้านะครับ อยู่ ซ้ายมือเลยนะครับ จากวังน้อยมุ่งหน้าบางบัวทองเส้นบางบัวทองลาดหลุมแก้วนะครับ ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือให้วิ่งคู่ขนานเอาไว้จะได้ไม่เลยนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วจะนำของดีมาฝากในคลิปถัดไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ